มาดูมวยอีกคู่หนึ่งดีไหม ท่านรัฐมนตรีอนุทิน
ท่านเป็นอะไรของท่าน
อาจจะให้สัมภาษณ์ยาวแต่ว่าค่ายเนชั่น
ค่ะ ไปสรุปมา
ไปสรุปเป็นคำพูดแล้วก็ทำเป็นภาพด้วย
อ่าทำเป็นกราฟิกด้วย
อ่า บอกว่า รัฐมนตรีไม่มารัฐมนตรีมาไม่มารับไม่ได้ครับท่าน
อ่า
ในวงเล็บผู้ว่าราชการจังหวัดมทหนึ่งไปท่านต้องมารับอันนี้พูดกันตรงๆเปิดอกกันเลยมทหนึ่ง สอง สาม สี่ก็เช่นกัน นี่คือข้อความในภาพ
ค่ะ
ส่วนข้อความประกอบก็มีงอกขึ้นมาอีกนิดหน่อยว่าความเป็นพ่อเมืองนั้นผมก็ต้องกราบเรียนว่าหาวันหยุดไม่ได้ครับเราเลือกมาทางนี้แล้วครับท่านมีวันหยุดไม่ได้ วันนี้หยุดรัฐมนตรีมาไม่มารับ ไม่ได้รับท่านครับมทหนึ่งไปท่านต้องมารับอันนี้พูดกันตรงๆเปิดอกเลยมทหนึ่ง สอง สี่ สอง สาม สี่ก็เช่นกัน
อืม
เราไม่ให้เกียรติกันเองแล้วใครจะให้เกียรติเราล่ะ
อืม
อุ้ยพออันนี้เผยแพร่ออกไปนะ
คนด่าคุณอนุทิน
คนเข้าไปด่าอนุทินกันสนุกเลย
เริ่มเลย
เออ ร้อนถึงโฆษกครับ
ค่ะ
น้องกวางไตรศุลีไตรสรณกุล ชาติที่แล้วคือโฆษกรองโฆษกรัฐบาล
ค่ะ
ชาตินี้เป็นโฆษกกระทรวงมหาดไทย
ค่ะชัดแล้ว
ก็บอกว่า
ก็ไกลไป สมัยรัฐบาลที่แล้วเออ
นานไปใช่ไหม
รัฐบาลที่แล้ว
รัฐบาลที่แล้ว
สามแม่ครัวไง ที่เขาแซวกันนะโฆษกสามแม่ครัว <laughs> ทีมรองโฆษกสามแม่ครัวไง
ไตรศุลีบอกว่าเห็นกราฟิกดังกล่าวแล้วค่ะ มันสะท้อนเจตนาของคนทำกราฟิก ที่ต้องการบิดเบือนคำพูดของรัฐมนตรีด้วยการตัดแปะ ดึงเพียงบางประโยคมาสื่อสาร เพื่อต้องการสร้างความเข้าใจผิดไปในทางลบกับท่านรัฐมนตรี ประโยคเต็มๆที่มีการบันทึกเอาไว้ฟังกี่รอบก็เหมือนเดิมคือ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเปรียบเหมือนหัวหน้าของครอบครัวพี่น้องประชาชนทุกคน ความเป็นพ่อเมืองนั้นผมก็ต้องกราบเรียนว่าหาวันหยุดไม่ได้ครับ เราเลือกมาทางนี้แล้วจะหาวันหยุดไม่ได้วันนี้หยุดรัฐมนตรีมาไม่มารับไม่ได้ครับท่านมทหนึ่งไปท่านต้องมารับอันนี้พูดกันตรงๆเปิดอกกันเลยมทหนึ่ง สอง สาม สี่ก็เช่นกัน เราไม่ให้เกียรติกันเองแล้วใครจะมาให้เกียรติเราล่ะ ผมก็คิดว่าสี่คนนี้มีวุฒิภาวะเพียงพอ ถ้าผมไปไหว้เจ้าเคยพูดกันแล้วไปกินเจไปสายมูไปแก้บนแบบนี้ท่านไม่ต้องมารับ และผมก็ไม่ให้ท่านมา แต่ถ้าไปในงานหน้าที่ราชการถ้ามทไปในพื้นที่ท่านแล้วผู้ว่าไม่มารับถามว่ามทคนนั้นอึดอัดใจไหมอึดอัดแน่นอนเป็นมนุษย์เปิดอกกันเลย
อืม
และถ้าท่านรู้ว่ามทมาแต่ท่านไม่มาท่านละลาไหมท่านสบายใจไหมผมว่าท่านไม่ การแก้ปัญหาคือถ้าเขามางานก็ไปทำงานกับเขาก็แค่นั้นเอง กวางไตรศุลีจึงบอกว่าเห็นไหมคะว่าพอเป็นประโยคเต็มๆความหมายเปลี่ยนทันทีท่านรัฐมนตรีท่านไม่ได้จะใช้อำนาจชนิดว่าให้ผู้ว่ามาต้อนรับทุกกรณีแต่ท่านอยากให้มาในเวลาที่เป็นการเป็นงานที่ต้องปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างรัฐมนตรีกับผู้ว่าพร้อมนโยบายจากรัฐบาล ต้องการถ่ายทอดให้ผู้ว่ารับทราบว่ารัฐบาลมีนโยบายอะไรเพื่อลดขั้นตอนในการทำงานและทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพ งานของเราคือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขต้องเร็วพูดและต้องเข้าใจไม่ใช่มานั่งบอกต่อๆกันรัฐมนตรีบอกรองผู้ว่าให้ไปบอกผู้ว่าแล้วรองผู้ว่าต้องไปบอกผู้ว่าแล้วเมื่อไหร่ประชาชนจะได้รับการช่วยเหลือล่ะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นการทำงานที่เป็นเอกภาพมีรัฐมนตรีมีผู้ว่าทำให้ประชาชนเห็นแล้วเกิดความเชื่อมั่นเราต้องเป็นขวัญกำลังใจให้ประชาชนไม่ใช่ว่ากระโดดไปคนละทิศคนละทางและประชาชนจะเอาอะไรมาเชื่อมั่นเราล่ะคะการสื่อสารของท่านรัฐมนตรีท่านพูดกับผู้ว่าทั่วประเทศในการมอบนโยบายท่านให้ทิศทางของเรื่องการให้เกียรติกันการทำงานร่วมกันซึ่งเป็นมารยาทที่ดีแต่บางคนไปตัดแปะเอาเฉพาะบางคำพูดมาสร้างความเสียหายให้ประชาชนวิจารณ์ผู้บริหารกระทรวงมุ่งบ่อนทำลายขวัญกำลังใจคนทำงานวันนี้ท่านตัดแปะบิดเบือนเรื่องนี้วันหน้าท่านอาจจะทำซ้ำๆซึ่งอาจส่งผลกระทบในวงกว้างขอให้พิจารณานำเสนอข่าวสารอยู่บนหลักของจรรยาบรรณและคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมด้วย ลงชื่อไตรศุลีไตรสรณกุล
ค่ะ
กำลังดีกำลังงาม
อืมก็คือชี้แจงถึงเหตุผลว่าทำไมจะต้องให้ผู้ว่าเนี่ยรอรับรัฐมนตรี
อืม
อะอย่างกรณีน้ำท่วมอย่างเงี้ยก็มีความจำเป็นจะได้รู้ว่า
ครับ จะได้สั่งการไง
อ่าที่ตรงไหนฉุกเฉินที่ตรงไหนต้องการความช่วยเหลือแบบใด
อืม พอรัฐมนตรีก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่จะได้เอาข้อมูลกลับมาในที่ประชุมครม.
ใช่ใช่ อ่ะ เผื่อมีอะไรต้องอนุมัติอย่างเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า หรือว่าอะไรที่คุยกันทางส่วนกลางแล้วก็จะได้ถ่ายทอดต่อให้ผู้ว่าโดยตรง
อืมอืม หรือถ้ามองอีกแง่หนึ่งอ่ะอันนี้พูดกันเลยกรณีผู้ว่าเชียงรายที่เป็นประเด็นดราม่ากับคุณอนุทินสองครั้งใหญ่ๆเนี่ย
อ่า
เอาท่านก็ไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านมีภารกิจต้องลงมาที่กรุงเทพ
อืม
เข้าเฝ้าอ่าไอ้ตอนสุดท้ายรอบล่าสุดที่ดูคุณอนุทินจะแบบหัวฟัดหัวเหวี่ยงมากนั่นน่ะ
อ่า ก็ฉุนเฉียวเกินไปหน่อย
อ่านั่นก็คือก็รอก
ก็ไม่ฟังเขา
็ รอรับนายกเสร็จแล้ว
อืม
แล้วก็คือไม่ได้อยู่ตลอดทั้งวันนั่นเองทีนี้ต้องลงมาเพื่อเข้าเฝ้า
อืม
พระสังฆราชอ่าด้วยเข้าเฝ้า
ครับ เขามีงานตารางงานล่วงหน้าเหมือนกัน
สมเด็จพระเทพ ใช่ใช่ก็คุยกันดิ
เออ
ไม่เราไม่เชื่อว่าคุยกันไม่ได้อะ
ใช่
เออทำไมต้องแบบเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตประชาชนที่เขาแบบบ้านเขายังน้ำท่วมอยู่ดูบิ๊กเล็กของฉันจ้ะ
นะ อืม
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์จ้ะ
จ้ะ
ไม่หือไม่เอือใครเลยทำงานอย่างเดียว
ลงมากรุงเทพนะ
อ่า
มาวันเดียวสิบสามตุลา
ใช่แล้วก็ แล้วก็ขึ้นไปต่อ
จึงเป็นวันสำคัญของพระสกนิกรชาวไทย
ใช่ใช่ แล้วก็ทำ
แล้วก็กลับขึ้นไปทำงานต่อ
แล้วก็ไม่เคยส่งรูปมาให้อีกเลย
อยู่กับลูกน้อง
<laughs> ไม่เคยส่งรูปมาให้ดูอีกเลย
นะฮะ นี่คือการทวงนะฮะท่านฮะ
นะนะท่าน
อืม